ไม้นี้ก็อยู่ประมาณ 70%
นี่ 70%
70% แล้วครับ ตอนเขียงนะครับ
โอ้โห
เห็นรอยเขียงไหมครับเนี่ยที่เป็นรอยเขียงประมาณ
ครับ
เท่าใหญ่กว่าหัวแม่มือนิดเดียว ตอนเดียวพอไม้มันขยายปุ๊บเราเลี้ยงกิ่งหนึ่งปุ๊บโคนของกิ่งหนึ่งรากของกิ่งหนึ่งมันจะขยายขึ้น
อ๋อ
พอตัดทดปุ๊บเลี้ยงไป ตั้งกิ่งสองรากของกิ่งสองจะขยายขึ้น
อืม
ตัดทดปุ๊บออกกิ่งสามออกกิ่งหลังนะครับ กิ่งสามกิ่งหลังเนี่ยเป็นสำคัญมากเวลาเราไปดูไม้ตามงานประกวด
ครับ
เพราะว่าบางไม้เนี่ยตัดออกปุ๊บเราจะไม่ออกกิ่งหลัง เพราะว่าอ่านตาไม่ได้
เออ
อ่านตาไม่ได้อาจจะต้องเสียบหรืออาจจะต้องเจาะทะลุลงไป แต่ตอนนี้เราบิดตาไว้แต่เริ่มต้นก็ออกกิ่งหลังให้สวยงาม
อ๋อต้องร้อย อ๋อบิดไว้ตั้งแต่ขนาดไหนครับตั้งแต่เล็กเลยเหรอครับ
บิดไว้ตาเล็กๆครับแบบนี้ครับ
เท่านี้เลย
ครับ
โอ้โห
เราจะอ่านตาจากพวกนี้เลยครับ
อ๋ออัตรา
ครับ
สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนบอนไซของเฮียแอดนะครับที่บ้านเพระยองนะครับ ก็วันนี้ก็จะให้พี่หนุ่มนะครับเป็นคน พาชมนะครับพี่หนุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห นี่นะเขาลือบอนไซระยองนี่ครับมาเห็นกับตา
ใช่ครับ อันนี้ต้นนี้เป็นบอนไซสนทะเลครับ
อันนี้เป็นสวนทะเลนะครับพี่
สนทะเลครับสนทะเล
สวนทะเลนะ
ส่วนใหญ่เราจะเน้นสนทะเล
สวนทะเล
เพราะเป็นวัตถุดิบที่หาได้
เป็นไม้พื้นบ้านแถวนี้เลยใช่ไหม
ไม้พื้นบ้านไม้พื้นถิ่นครับไม้พื้นถิ่น
อ๋อโอ้โหสร้างไม้ได้อลังการมาก
ครับ
ที่นี่คือแบบสร้างไม้คือจะมีเอกลักษณ์มากนะครับแบบ
เป็น ใช่ครับ
ไม่เหมือนใครเลย
แต่ละต้นเขาจะมีลีลา แตกต่างกันแต่ละต้นเพราะว่าตามธรรมชาติที่เราไปขุดมาเนี่ยทรงจะไม่เหมือนกันเลย ครับ
อืม อย่างนี้เป็นไม้ขุดเหมือนกันไหมครับพี่
อย่างนี้ไม้ขุดครับอย่างนี้ไม้ขุด
ไม้ขุดโอ้โหสร้างกี่ปีครับเนี่ยกว่าจะได้อย่างนี้
อันนี้อยู่ประมาณ2 ปีกว่าๆครับเกือบ3 ปีครับตั้งแต่ขุดมา
2 ปีกว่า อันนี้เรียกจบได้ยังครับ
อันนี้ไม้ 80% ครับมันจะมีช่อเดี๋ยวเราต้องทำรายละเอียดช่ออีกต้องทำรายละเอียดยอดอีกครับ
80% อ๋อ
ให้ได้ยอดให้ได้ช่อแล้วช่อเขาจะหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นหนาในระดับหนึ่งครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็แค่ 80% เราทำรายละเอียดรอทำรายละเอียดเพิ่มครับ
เดี๋ยวจะมีให้ดูแบบทุกระดับขั้นทุกระยะนะครับ
ทุกๆระยะทุกระดับขั้นตอน ครับ
อย่างต้นนี้ก็โอ้โหอลังการมากเลย ต้นใหญ่มากนะครับเนี่ย
ต้นใหญ่ครับ
สวง
ต้นสูงต้นนี้จะเน้นสูงหน่อยเพราะว่าตอนขุดมา เขาจะสูง
แต่
เน้นสูงครับ
กิ่งดูสะอาดตามากเลยนะครับแบบเป็นขั้นการวางกิ่งคือสุดยอดมากเลย
ครับ อันนี้อาจารย์ปี้ระยองครับเป็นคนทำ
อาจารย์ปี้ระยองอันนี้เป็นลายมืออาจารย์ปี้ระยองนะครับ
ครับผม
อย่างนี้ได้จำหน่ายไหมครับ
อย่างนี้
พี่หนุ่ม
ไม้ในสวนของเฮียแอดเนี่ยจะเอาไปไว้ที่ท่าเรือเพราะทำท่าเรือใกล้ๆเนี่ยครับเอาไว้โชว์
ที่ท่าเรือ อ๋อ เอาไว้โชว์
ก็มีจำหน่าย ตอนที่มันจบแล้วหรือมีคนสนใจจริงๆต้องมาคุยกันนอกรอบอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออย่างนี้โอ้โห
ครับ
สวยมากเลยนะอันนี้คือใกล้จบแล้วเหมือนกันใช่ไหม
ใกล้จบ 80% เหมือนกันแต่ตัวนี้ช่อเขาจะหนาหน่อย
80%
เพราะสนทะเลจะมีหลายสายพันธุ์สายพันธุ์ช่อบางสายพันธุ์ช่อหนาสายพันธุ์ใบหนาใบบางครับ
อ๋อ มีหลายสายพันธุ์ไปอีก
สายพันธุ์ครับมันแยกย่อยออกไปอีก
โอ้โห
ครับอันนี้ก็ใกล้จบละ
เดี๋ยว
ครับลำต้นก็ประมาณ
เดี๋ยวกะ โอ้
กว้างนะครับเนี่ย
ใหญ่มากนะ
ครับตอนขุดมามีแค่นี้
สร้างจากตอแค่นี้เหรอ
ครับแล้วก็ออกกิ่งใหม่หมดเลย
อ๋อ
ครับนี่ออกใหม่หมดเลยแล้วเรามาตัดทดแล้วดึงขึ้นมาเป็นกิ่งตามจินตนาการที่เราวางไว้ตอนแรก
อ๋อ คือกิ่งไม่ได้บังกันไม่เบียดกันเลยนะ
ครับ ครับ สวนทะเลเป็นเรื่องของ ถ้าเลี้ยงปุ๊บจะ ต้องเน้นเรื่องของแสงเป็นสำคัญเพราะว่าถ้าบางกิ่งกันแล้วข้างในช่อข้างในเขาจะทิ้ง เพราะฉะนั้นเวลาเราวางเมนกิ่งวางกิ่งย่อยเนี่ย
อ๋อ
จะต้อง ไม่ให้บังแสงกันครับ
อ๋อครับ นี่ต้นนี้สวยมากเลยนะครับ
ครับ
โอ้โห เทียน นี่เป็นสวนทะเลต้นแรกที่ผมเห็นนะที่แบบสวยมาก คือสวยจริงๆอย่างนี้โอ้โห
ครับ นะครับอันนี้ก็ประมาณ2 ปีกว่าเหมือนกัน
2 ปีเหรอ
แต่ตอนขุดมาประมาณ นิ้วชี้ผมนั่นแหละ
นิ้วชี้
ครับทุกลำเท่านิ้วชี้
อืม
ครับ
นี่ครับสร้างจากอันนี้คือดึงใหม่หมดเลย
ดึงมาใหม่หมดเลยเนี่ยนะครับตอนนี้เราปล่อยให้ลำมันโตจากนิ้วชี้นะครับตอนนี้มาขนาด
ครับ
สนทะเลเป็นไม้ที่โตไวมาก
อ๋อโตไว
ถ้าเข้าใจเรื่องแสงแดดปุ๋ยแล้วก็ดิน
แต่ว่าเท่าที่สังเกตถ้าโตไวแล้วแต่ว่าทำกิ่งได้แบบเรียวมากเลยครับแต่ว่าแต่ละกิ่ง
องค์ประกอบ ครับ เราต้องอาศัยการทดกิ่ง
อันนี้กิ่งคือ
ทดครับเนี่ยจะมีรอย
ทดข้อต่อเฉียงทุกกิ่งเลย
ทดกิ่งทดช่อครับพอออกมาปุ๊บ
อืม
บางคนเขาจะเข้าลวดแล้วบิดเพื่อให้เอี้ยวเลยแต่ครั้นี้เราทดปุ๊บเพื่อให้มัน เอี้ยวเองอัตโนมัติครับเพราะตามลำดับสนทะเลก็จะชูขึ้นชูขึ้น
อ๋อนี่ครับ เดี๋ยวการสร้างแบบละเอียดเดี๋ยวเราไปคุยที่สวนพี่หนุ่มอีกทีนะ
เดี๋ยวไป ครับ
มาดูต้นต่อไปดีกว่า โอ้ต้นนี้
ต้นนี้ก็เป็น เรียกว่าป่ารากเดียว
ป่ารากเดียวนะครับ
ครับเป็นไม้ที่ วัวควายเขาเหยียบไว้ตอนแรกสนทะเลส่วนใหญ่เขาจะตั้งขึ้นตรงหาแสงพอวัวควายเขาเหยียบไว้ปุ๊บ
อ๋อ
กลายเป็นว่าไม้จะนอนลงไปเงี้ยแล้วก็มีแขนงไม้ขึ้นมาเป็นต้นเป็นต้นเราเห็นปุ๊บแล้วก็
อ๋อ
ขุดเอามาจากธรรมชาติแล้วก็มาสร้างเอาใหม่
อ๋อ
ครับ
อันนี้ก็คือ การดึงกิ่งใหม่หมดเลย
ดึงกิ่งใหม่หมดครับ
โอ้ ยสร้างได้อลังการจริง นี่ครับสร้างแล้วเขากินอะไรครับเขา
สนทะเลวัสดุปลูกของเขาจริงๆแล้วครั้งแรกคือใช้ขุยมะพร้าวกับทรายที่นี่นะครับที่
สวนทะเล
สูตรที่นี่ครับคือขุยมะพร้าวกับทราย
ที่นี่
พอไม้เดินดีสักประมาณ 3-4 เดือนเราถึงมาคัดกิ่งเพื่อเข้าลวดอีกทีหนึ่ง ครับ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ มันจะเข้าหน้าแล้งเราก็รักษาความชื้นด้วยมะพร้าวสับ
มะพร้าวสับมาปิด
ครับ เป็นบางกระถางครับ
โอ้นี่ครับนอกจากนี้ก็จะมี
มีโมก
โมกนะโมกจิ๋ว
ครับ โมกจิ๋วจิ๋วโมกหนูติด
โมกโครงสร้างมาดูโครงสร้างต้นนี้นะครับ
โครงสร้าง ครับ
โอ้โหเป๊ะมาก
นี่ครับ นี่จะเป็น น่าจะเป็นของ ของสมาชิกในชมรมอีกคนหนึ่ง
อ๋อนี่ครับ
ครับมาทำกันไว้
โอ้โหโครงสร้างเป๊ะมาก
ครับ เราจะวางกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหลังครับอันนี้เราไม่เอา
รอย อ๋อ อันนี้ไม่เอา
เพราะอันนี้เราเดี๋ยวเราก็ตัดทิ้งเพราะว่าเราวาง
อ๋อวางกิ่งไว้แล้ว
ครับเราออก sub main ก่อนเสร็จแล้วเราค่อยมาออกนี่แล้วเดี๋ยวเราตัดทดอีกทีนึงแล้วค่อยดึงออกมา
อืม
ครับ
นี่ครับ
นี่ครับทุกอย่างมีรอยทดแต่หนึ่งสองทดเพื่อออกหลังเดี๋ยวทดเพื่อออกข้างเอาตาออกข้าง
โครงสร้างเป๊ะมาก อ๋อ
ตามจังหวะของไม้
ที่นี่จะทดไม่เหมือนใครนะครับเดี๋ยวการทดเราจะไป
ครับ เดี๋ยวอธิบาย
คุยกันอีกที
อีกทีหนึ่งนี่ครับเนี่ยไม้ก้อนนี้ก็อยู่ประมาณ 70%
นี่ 70%
70% แล้วครับ ตอนเขียงนะครับเห็นรอยเขียงไหมครับเนี่ยที่เป็นรอยเขียงประมาณ
โอ้โห ครับ
เท่าใหญ่กว่าหัวแม่มือนิดเดียวตอนเขียงครั้งแรกครับ
อืม ใหญ่กว่าหัวแม่มือนิดเดียว
ครับใหญ่หัวแม่มือนิดเดียวพอไม้มันขยายปุ๊บเราเลี้ยงกิ่งหนึ่งปุ๊บโคนของกิ่งหนึ่งรากของกิ่งหนึ่งมันจะขยายขึ้น
อ๋อ
พอตัดทดปุ๊บเลี้ยงไป ตั้งกิ่งสองรากของกิ่งสองจะขยายขึ้น
อืม
ตัดทดปุ๊บออกกิ่งสามออกกิ่งหลังนะครับกิ่งสามกิ่งหลังเนี่ยเป็นสำคัญมากเวลาเราไปดูไม้ตามงานประกวด
ครับ
เพราะว่าบางไม้เนี่ยตัดออกปุ๊บเราจะไม่ออกกิ่งหลังเพราะว่าอ่านตาไม่ได้
เออ
อ่านตาไม่ได้อาจจะต้องเสียบหรืออาจจะต้องเจาะทะลุลงไปแต่ตอนนี้เราบิดตาไว้แต่เริ่มต้นก็ออกกิ่งหลังให้สวยงาม
อ๋อต้องร้อย อ๋อบิดไว้ตั้งแต่ขนาดไหนครับตั้งแต่เล็กเลยเหรอครับ
บิดไว้ตาเล็กๆครับแบบนี้ครับ
เท่านี้เลย
ครับ
โอ้โห
เราจะอ่านตาจากพวกนี้เลยครับ
อ๋ออัตรา
ครับ
ก็คือจะเอาข้อไหนข้อไหนก็คิดไว้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้นี่ครับต้องวางแผน
อันนี้คือ ครับ อันนี้เป็นไม้ของสมาชิกท่านหนึ่งเป็นพ่อครัวของที่นี่ทำไว้ให้
โอ้สวยมาก อ๋อครอบครัว
พ่อครัวครับ
นี่ขนาดไม้ครอบครัวยังสวยขนาดนี้นะ
ครับ
โอ้
อันนี้ต้นใหญ่ครับ
ต้นใหญ่อันนี้เป็นโมกอะไรครับ
มกหนูลาครับ
โมกหนูลาเหมือนกัน
มกหนูลาครับ
อันนี้ก็เป็นกำลังสร้าง
กำลังสร้างครับ
อู่เยอะนะครับโมกก็เยอะ แต่ลักษณะการทำนี่ก็คือคล้ายๆกันหมดเลย
ใช่ครับ
ดูออกนะครับว่าไม้มาจากระยองเนี่ย
ใช่ครับมันจะเป็นลายมือจะเป็นฝีมือที่เป็นเอกลักษณ์
เอกลักษณ์มากๆ
ครับลักษณะของการทำอาจจะมีรูปทรงแตกต่างมากแต่ส่วนใหญ่จะวางกิ่งวางจังหวะคล้ายๆกัน
อย่างนี้ อืม
อยู่ที่ ประยุกต์เอา
ครับ
นี่แค่
นี่ก็จะเป็นโมกอันนี้ก็ทดเพิ่งทดใช่ไหมครับ
เริ่มต้น ครับเพิ่งทดครับ
อืม
เพิ่งทดแต่ยังไม่ออกกิ่งหนึ่งนะ ยังไม่ออกกิ่งหนึ่งนะพอทดเอาตัวเนี้ยไปสร้างรากก่อน
ครับ
ไม้ตัวนี้ถ้าจะจบมาอยู่ประมาณนี้ครับ มันจะขยายเพื่อให้กิ่งเนี้ยไปสร้างรากนี้ก่อนยังไม่ทดเอากิ่งสองเนี่ยมาขยายไปอีกจบมาจริงๆจะใหญ่กว่านี้ครับ
อืม อ๋อ โอ้นี่
นี่ตอนเขียงแค่นี้เอง
อ๋อ
ครับ
นี่ก็เป็นเทคนิคอีกวิธี
ใช่ครับ
โอ้นี่ครับมาดู อลังการงานสร้าง นี่ก็คืออาณาจักรสนทะเล
สนทะเลครับ
อาณาจักรสนทะเล อันนี้อยู่สวนเฮียแอดนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้
เฮียแอดบ้านเพ
ทำแข่งเมืองนอกสบายเลยนะ
ครับนี่ครับการทด
<laughs> มาดูครับมาดู
นี่จะเป็นไม้ทรงต้น
อันนี้ สร้างจากอันนี้ตอขุดเหรอครับพี่หนุ่ม
ตอขุดครับแต่ตอนมาขนาดนี้ครับตอนมาขนาดนี้ ประมาณเท่ากระป๋อง
ตอนมา
เข้า กระป๋องสปอนเซอร์ขวดสปอนเซอร์
อ๋อ
ขวดสปอนเซอร์ครับ
โอ้กี่ปีแล้วครับได้ขนาดนี้
อันนี้ประมาณ6 ปีครับ
6 ปี
6 ปีครับ
6 ปีนะครับ
นี่จะมีรอยทดหมดแล้วครับเนี่ยรอยทดเพื่อออกกิ่ง
6 ปี
ทำเป็นทรงต้น
6 ปีก็ไม้ยังไม่จบเลยนะคิดเอา <laughs> ครับต้องใช้เวลามากๆเลย
ครับครับ ใช่ครับเนี่ย รอยแผลของสนในที่เกิดจากการทดนะครับ
นี่
มันจะมีเสน่ห์
อันนี้รอยทดเหรอครับเนี่ย
รอยตัดครับคือมันจะออกมาเป็นรากเป็นรากเป็นรากคือสนทะเลตอนขุดมาใหม่ๆรากเขาจะไม่สวยมาก
อ๋อ
บางทีรากจะรอบก็มีแต่ว่าตำแหน่งมันไม่ตรงอาจจะสูงบ้างต่ำบ้างเราตัดปุ๊บแล้วทายา
อ๋อ
พอทายาปุ๊บแผลก็จะอมไปเนี่ยแบบนี้สวย
ครับ
ครับแบบนี้จะสวย
แต่อันนี้เขาจะหายไปเองไหมครับ
ใช่ครับนานๆเข้าไปหายไปเอง
อ๋อ
ครับก็เสียดายเหมือนกันอยากให้เป็นรอยตัดอย่างเงี้ยมันสวยดี
อ๋อสวยดี
ครับเพราะดูเหมือนไม้ผ่านกาลเวลาอะไรมา
อ๋อนี่ไงไอ้ฝั่งนี้ที่มันอมแล้ว
ครับ นี่รอยเมื่อก่อนมันมีกิ่งออกมาขนาดนี้ครับเราตัด
อ๋อ
เดี๋ยวอีกหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้
ดูการวางกิ่งของที่นี่นะครับ
ครับ
คือจะสวยมากเลยนะ
จะอ่อนช้อยครับ
ต้องดูมองจากข้างบนครับจะสวย
กิ่งที่มองจากด้านข้างอาจจะแบนๆแต่มองจากข้างบนครับ
อ๋อเนี่ยครับดูมาข้างบนจะมีมิตินะครับ
อ่อนช้อย จะเห็นซับหลังก่อนออกมาหน้าแล้วก็ออกไปซ้ายขวาซ้ายขวานั่นจะจบยอดอยู่ปลายตรงนี้ครับ
อ๋ออันนี้
แล้วเดี๋ยวเราจะทำช่อขึ้นมา
จะยาวไปถึงไหนครับ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับตามทรงพุ่ม
ประมาณนี้ อ๋อ
ตามทรงพุ่มยอดเรากำหนดพุ่มยอดเสร็จเราจะกำหนดพุ่มข้างได้
อ๋อพุ่มยอดได้แล้วค่อยกำหนดพุ่มข้าง
ครับ ครับ ในกรณีที่ว่าถ้าพุ่มยอดเตี้ยไปมันก็จะกลมๆแบบนี้เราต้องขยายพุ่มยอดให้มันออกสามเหลี่ยมหน่อยนึง
ครับ อ๋อ
ก็ขยายตามอัตราส่วนอัตราส่วนอัตราส่วน
โอ้ อืม
ทุกอย่างจะต้องไม่บังแสงกันครับ
อืม
เหมือนไม้ทุกชนิดก็เหมือนกัน จะไม่บังแสงกัน
นี่มาดูครับไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
วันนี้ไซส์ใหญ่ครับ
ที่นี่ก็ โอ้โหต้นนี้ ต้นใหญ่มากอันนี้ก็ต้นขุดเหรอครับพี่หนุ่ม
ขุดมาครับขุดมาครับเป็นยามาโดริไม้ขุดมาทั้งหมดเลยครับ
เป็น ยามาโดริ
ยามาโดริคือไม้ขุด
ไม้ขุด
จากธรรมชาติ
โอ้โหอันนี้ก็จะรอสร้างกิ่ง
รอสร้างกิ่งสร้างต้นไปเรื่อยๆครับ
อันนี้ถ้าประมาณคร่าวๆพี่หนุ่มคิดว่าอีกกี่ปีครับจบเนี่ยต้นนี้
อันนี้อยู่ประมาณสักอีกสัก 4-5 ปีน่าจะจบครับ
4-5 ปีเลยนะ
4-5 ปีครับเพราะตอนนี้ต้นมันโตเราต้องเลี้ยงกิ่งพวกนี้ให้มันได้ขนาด
โอ้โห ครับ
พอเหมาะกับลำต้น
อืม
เล็กไปก็ไม่ดีใหญ่ไปก็ไม่ดี
โอ้ <coughs> นี่ครับก็กำลังสร้างนะต้นนี้
ครับ
ไม้โครงสร้าง
นู่นมีไม้จบแล้วนะใกล้ๆจบแล้วอยู่ตรงฝั่งนี้จะเป็นสวนป่า
มา ดูไม้ โอ้โห อันนี้คือใกล้จบแล้ว
ใกล้จบแล้วครับ
อันนี้โอ้ก็ อันนี้มันมาอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับเป็นตอมาอย่างนี้ครับแล้วตัดเอี้ยว ตัดตรงนี้ออกครับแล้วตั้งคอขึ้นมาใหม่
อ๋อ ตั้งคอตรงนี้
ครับ
อันนี้คือที่เลี้ยงมา ที่ดึงกิ่งอยู่นี่เลยที่ทำกิ่งอยู่นี่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับดึงมาเลยเพราะว่าธรรมชาติบางต้นมันเหมาะที่จะเป็นทรงแบบนี้อยู่แล้วเราก็ตัดออกมาขึ้นมาเลี้ยงใหม่เลย
อ๋อ ครับ
ครับ นี่ก็ใกล้จบยอดแล้วเหมือนกัน
โอ้ต้นนี้เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
ต้นนี้ น่าจะประมาณ 5-6 ปีเหมือนกันแล้วครับ
โอ้โห
ต้นนี้
เสร็จแล้วต้น
ครับผม
นี่มาดูต้นนี้นะครับ
ต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นสวนป่า
สวนป่า
สวนป่าเหมือนป่ารากเดียวแหละครับ
เป็นรากเดียวเลย
คล้ายกันครับ นี่ครับ
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่หนุ่ม
ต้นนี้อยู่ประมาณ 80% เหมือนกันครับเหลือยอดเฉพาะชุดนี้กับชุดนี้
70%
ชุดนี้จบละ
อ๋อ
รอทำรายละเอียด
โอ้โห
ครับ
โอ้สวยจริงๆสวนทะเลที่นี่
ครับ
คือ ในประเทศไทยน่าจะที่ระยองที่นี่นะครับ
ครับ
น่าจะเยอะแล้ว แล้วก็เป็นไม้จบสวยๆทั้งนั้นเลย
ครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้ครับต้นนี้
มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ใหญ่มากเลยนะ
ต้นนี้ใหญ่มากครับต้นนี้จะเป็นทรง เอ็นชายไปนิดนึง
เอ็นชาย
ครับ เห็นไหมครับตอนขุดมาเขาจะมาแค่นี้กับแค่นี้แล้วมีท่อนนี้ออกมาเป็นไม้ที่
อ๋อ
นอนอยู่ตามธรรมชาติแล้วก็จับพลิกขึ้นมานิดนึงแล้วก็พอดีมีกิ่งแตกตรงตามจังหวะเราก็เลยทำทรงนี้
โอ้แต่ลงตัวมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
โอ้โห
จะทำให้มันดูไม่เป็นทรงต้นเพราะว่า กิ่งธรรมชาติที่เขาให้มาเหมาะที่สำหรับทำทรงประมาณนี้มากกว่าครับ
นี่ครับคนจินตนาการก็ต้องแบบ
ใช่ครับ
มี
มีหลายต้น
อารมณ์ศิลปินแบบ ยอดอะ
ครับ เหมือนกัน
โอ้นี่ต้นนี้แบบ อันนี้คือมันแตกใบหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับมันแตกใบครับมันเป็นโมกมันเป็นสนสายพันธุ์หนึ่ง ที่ใบเขาจะเขียวอ่อนแล้วใบเขาจะฝอย
โอ้อันนี้สวยมากเลยนะใบ
ครับใบก็จะเขียวอ่อนมาก
คนละสายพันธุ์กับแบบ
คนละสายพันธุ์กันครับคือเป็นแคชโชลีนาเหมือนกันแต่ว่า จะเป็นสนทะเลเหมือนกันแต่ว่าจะลักษณะใบเขาจะ อ่อนกว่านุ่มกว่า
อ๋อ หลายคนก็สงสัยนะว่าสนทะเลกับสนพิพัฒน์มันตัวเดียวกันไหมมันไม่ใช่นะครับ
คนละตัวครับ
คนละตัว
ครับ
แล้วก็มีตัวนี้อีก
ครับคือไอ้ตัวเนี้ยคือตระกูลสนทะเลที่แยกย่อยออกมา
นะครับดูใบตระกูลสนทะเลที่แยกย่อยออกมา
ครับ ครับ
โอ้โหต้นนี้ก็กำลังสร้างนะครับ
ครับ แล้วก็จะมีเนี่ยใบเนี้ยครับใบเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันจะเห็นชัดเจนเลย
ดู นี่ครับมาดู นี่
อันนี้คือช่อสนทะเลเขาเรียกใบบลูครับใบเขาจะเล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึง
อ๋อ
แล้วเขาจะออกสีฟ้าๆเห็นไหมครับอันนู้นจะออกเขียวอ่อน
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ไม้สายพันธุ์ที่นี้ใบฝอยขนาดเนี้ยแบบเนี้ยคือ ไปดูที่อินโดมาอินโดชอบใช้แบบนี้ทำเพราะว่าทำเสร็จช่อเขาจะตั้ง
อ๋อ
ช่อเขาจะตั้งอย่างนี้เลยครับทำให้เราไม่ต้องเราแค่เอาท้องกิ่งออกเฉยๆใบเขาจะช่อตั้งเวลาเราซอยขึ้นมา
อ๋อ เอาแค่
ใช่ครับ
ใบใต้ท้องกิ่งออก
ใช่ครับพอตัดฝอยเล็กๆเขาจะ
ก็จะเป็นพุ่มสวยเลย
เป็นพุ่มสวยเลยครับจะทำช่อได้ง่ายมากกว่า
โอ้โห อ๋ออันนี้สนอะไรครับสนใบ
สนทะเลเหมือนกันแต่เป็นสนใบฝอยสี
สนทะเล ใบบลู
ฟ้าใบบลู
อ๋อ
ครับ
โอ้มีหลายอย่างครับนอกจากนี้ก็ยังมีนี่
มีโมกมีโมก
อะไรโมกรากเทพ
ครับ
<laughs> รากสวยมากนะครับ อย่างนี้ก็
โมกรากเทพ
ดูราก
นี่ครับฐานราก